Good morning.
Good morning จ้ะ
Coffee?
No thanks.
ฝนตกรถติดเหรอจ๊ะ
มันก็เป็นธรรมดาของหน้าฝนไม่ใช่เหรอ
Did you sleep well?
That's my business.
Okay.
นี่ฉันต้องไปหาจอห์นสันกี่โมงอะ
ไปลันช์ที่ Oriental จ้ะ จะรีบไปไหนอ่ะยังเหลือเวลาอีกตั้งสองชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
ก็เดี๋ยวฝนตกรถจะติดไง
เออ เดี๋ยวก่อนสิพี่มานคือ
ทำไมอะ
เธอมาเซ็นเช็คก่อนสิ คือ ฉันก็ไม่อยากจะ interfere เรื่องส่วนตัวของเธอนะพี่มาน แต่ว่าการที่เธอหายไปหลายวันเนี่ย มันก็อดห่วงไม่ได้ ในฐานะที่ เราเป็นเพื่อนกัน
ฉันเข้าใจ
หายไปไหนมาพี่มาน ไอ้ เจ้าของโบราณวัตถุนั้นน่ะมันเป็น
เป็นผู้หญิงใช่ไหม นี่จำไว้เลยนะนลี คุณหรือใครหน้าไหน ไม่มีสิทธิ์ที่จะมายุ่งกับเรื่องส่วนตัวของผม
แล้วทำไมจะต้องอารมณ์เสีย
Good.
ค่ะคุณพลอย อ๋อ ว่างสิคะ สำหรับคุณพลอยพี่ว่างเสมอแล้วค่ะ อะไรนะคะ อาหารกลางวันเหรอคะ ได้ค่ะเดี๋ยวเจอกันที่ร้านวายุนะ ค่ะเจอกันค่ะ
อัปเดตให้พี่หน่อย ตอนนี้ได้ยินมาว่าทางกองถ่ายเสือพระเจ้าตากเนี่ยคืองดคิวถ่ายทำไปโดยไม่มีกำหนดใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่ เพราะว่า location ที่กรุงศรีอยุธยาในปัจจุบันเนี่ยเป็นโบราณสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่ควรเก็บรักษาไว้มากกว่าที่จะเปิดให้ถ่ายทำภาพยนตร์ครับ ทางผู้อำนวยการสร้างก็เลยคิดสร้างฉากถ่ายทำใหม่ขึ้นที่กรุงเทพแทน เพื่อความสะดวกในการถ่ายทำแล้วก็ไม่เป็นการรบกวนดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ที่โบราณสถานอีกด้วยครับ
หมายถึงว่าน้องก็เป็นคนเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของดวงวิญญาณด้วย
เชื่อสิครับ ผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
พี่ว่าช่วงนี้เนี่ยคุณพลอยห่างๆกับพี่มานสักพักเถอะค่ะ เพราะว่าดูแกชักจะเจ้าลมเกินไปใหญ่ละ พี่สังหรณ์ใจยังไงพี่กล
พี่นรีสังหรณ์อะไรเหรอคะ
ก็คงคล้ายๆที่คุณพลอยคิดแหละค่ะ
เกิดอะไรขึ้นที่อยุธยาใช่ไหมคะ
พี่ไม่อยากจะคิดในเชิงลบนะคะ แต่อารมณ์พี่มานเนี่ยแปรปรวนมาก ผิดปกติมากตั้งแต่กลับมาจากอยุธยา
ยังไงยังไงพลอยก็มีเซนส์ว่าเป็นเรื่องผู้หญิง
สวัสดีครับคุณนรี สวัสดีครับคุณพลอยนภา
วายุอยู่ไหมจ๊ะ
อ๋อกำลังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอยู่ครับ อีกไม่นานก็จะเสร็จแล้ว
คุณพลอยทานอะไรดีคะ
พลอยยังไม่หิวเลยค่ะ
พี่ก็เหมือนกัน อย่างนั้นหาอะไรมาทานเล่นก่อนนะ อะไรก็ได้จ้ะ
เครื่องดื่มนะครับ
น้ำเปล่าค่ะ
ฉันก็เหมือนกัน
คำถามสุดท้ายแอบถามนิดนึงถึงน้องเบลล่าตอนนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างน้องกับเบลล่านี่คือมันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วยังคงเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องหรือว่าแบบรับสถานะเป็นแบบคนรู้ใจ
ก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นแหละครับพี่
โหให้แค่นี้เองเหรอเพื่อนร่วมงาน
อ้าวน้องๆน้องๆค่ะน้องๆอย่าเพิ่งด่วนกลับกันนะจ๊ะเพราะว่าพี่เนี่ยสั่งเมนูเซตอาหารกลางวันมาเลี้ยงน้องๆทุกคนเป็นที่เรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้วค่ะ ต้องรับประทานกันทุกคนนะแล้วน้องเนี่ยจะได้ลิ้มรสชาติอาหารชั้นเลิศในปัตตภีมณีเด้งเลยล่ะค่ะ
ใช่เลยครับพี่อย่าเพิ่งรีบกลับกันนะครับอยู่กันก่อน
พี่โอครับ คุณนรีกับคุณพลอยนภามาครับ
อุ้ยตายโอ้น้องๆพี่ขอตัวแป๊บเนี่ยตามสบายนะเดี๋ยวพี่กลับมาจอย
ตามสบายนะครับ
เออวายุพี่ลืมเลยวายุยังไม่รู้จักคุณพลอยนภาใช่ไหม นี่พี่จะมีอะไรจะบอกคืออย่างนี้นารีเนี่ยนะเธอกำลังจับคู่คุณพลอยกับพี่มานพี่ชายสุดที่รักของวายุอยู่ไง ท่าทางจะเป็นจริงด้วยนะ เนี่ย ถ้าพี่มานตกล่องปลองจริงคุณพลอยจริงๆแล้วก็พี่มานจะกลายเป็นลูกเขยของเศรษฐีระดับต้นๆของโลกเลยจ้ะ สาธุขอให้เป็นจริงเจ้าพระคุณเอ้ย สวัสดีค่ะคุณพลอย อืมลมอะไรหอบคุณพลอยมาถึง Artist Studio ที่ได้คะ ลมรักหรือว่าลมสว่างเอ๊ะถ้าพี่เดานะเดี๋ยวพี่มาน่ะต้องตามมาจอยแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะพี่โอ
คืออย่างนี้พี่โอ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณพลอยค่ะนี่วายุค่ะวายุจ๋าคุณพลอยนภาเจ้าของ Gold Channel ค่ะ